รีบๆโตนะจะได้ไปช่วยรุ่นพี่มึงหนีการตกชั้น
โอ้ โห วู้ถูกต้อง
แม่ผมก็ด่า
เอออย่าไปด่าเลย
โอ้ย
ไม่ต้องไปด่ามันหรอก
เด็กเมื่อวานตื่น
เมื่อกี้ผมลงไปด่ามันแล้ว
เออ อย่าไปด่ามันเลยปากหมาในโซเชียลแค่ใครรู้
เขาว่า อะไรนะเมื่อกี้
รีบโตจะได้ไปช่วยขอนแก่นอย่าให้ตกชั้น
ก็3 นาที
ก็3 นาทีเหรอ
ก็
3 นาทีสี่ลูก
1 นาทีต้องสี่ลูก
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
แต่มันก็เล่นไม่ได้เล่นแย่นะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ
มันไม่เข้าเองนี่
ด้วย
มันไม่เข้าเองนี่ไม่ใช่
มันดีกันนี่
ไปไป
ไป
ไปไหนอะไรไปไหนไป
นิวหลุด
ลูกกระดาษ
นิวจับลูกนี่นิว เอานิวอย่างเกี้ยแล้วเออนิวเออ เออนิวอย่างเกี้ยแล้วเออ
นิวมา
เร็วนิวเกี้ยได้แล้ว
Bởi cho nên lọt lại tôi bóng mất.
ขอนแก่นรุ่นพี่มึงกากมากกากตายโหง คอมเมนต์ นะครับ เมื่อกี้ผมไปถามนักบอลขอนแก่นอ่ะเขาบอกว่าพวกมึงเกรียนกันไปเองวะนะ
ไม่กูได้เลย ไม่รู้แม่ผมร้อนด้วยเหรอ
เห็นแล้วเมื่อกี้นั่งดูอยู่แป๊บนึง
จ้ะ
ออกมาบัง19เยี่ยมมากเอาไป
เขาเล่นดีของเขาคือเขาเล่นดี โอเค
เขาเล่นโอเคแพ้ไม่ได้ว่าไม่โอเคแล้ว
เขาเล่นไม่เกเรโอเค แต่ข้างสนามนี่จะเกเรซะแทนแล้ว
เซเว่นกูไหม
ไม่
เลย
พวกมึงเก็บของเป็นไหม
ไม่เป็น
มันเก็บเป็น
เดี๋ยวมึงกินอะไร
ซื้ออะไร
เอา
อ๋อ
ผมด้วย
แต่ตังกูอยู่ในโทรศัพท์อีกเว้ย
ผมเอาไปไหนแล้วเจ๊ปลาแซลมอน
เฟรม เอาสลับปี้อ่ะ
เออพี่ เออพี่ด้วย
แก้วกลาง
แก้วเล็ก
เอาแก้วกลาง
โอเคนะครับ ขอนแก่นกีโมโอเคไม่เป็นไรเทพศิรินผม respect นะครับผมยกย่องนะครับผมยกย่องเทพศิรินนะ โอเคเยี่ยมมากน้อง ขออนุญาตหยุดไลฟ์สดก่อนนะครับเพราะตังผมอยู่ใน wallet โทรศัพท์นะต้องขออนุญาต นะไลฟ์ไม่จบอีกแล้วนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ